อันแม่ถามคำหนึ่งสั้นๆได้บ่ลูก
ยังเนี่ย
ขึ้นไปหาพ้องบ่
มานั่งซุ่มตรงนี้ก็เอา M61 ไปกิน เรียบร้อยครับทุกคน
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
ย่องมา
สองตัว เรียกขาหัว
เอาเฮ้ยด้านบนมันมาจากไหนอีกครับเพื่อนๆต่างก็มีนะ
เชี่ยไหนขาหัว
สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆ และวันนี้เนี่ยเราจะพาไปล่า T7 ใน map นอตทิกนะครับทุกคน map นอตทิกเนี่ยก็คือ map น้ำแข็งหิมะนะครับทุกคน ถ้าใครอยากล่า T7 เนี่ย พร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆว่าจะสนุกมันหาแค่ไหน ร้านเติมเกม Red Potion ร้านเติมเกมที่เปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงถึงตี 2 ตอบเร็วเติมไวทัก Red Potion แค่ส่ง UID ไปเนี่ยก็สามารถเติมเกมได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกมอื่นๆอีกมากมายทาง Red Post เนี่ยก็ให้บริการเติมเกม ลิงก์ร้านเติมเกมอยู่ด้านล่างเลยครับทุกคน และที่สำคัญศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิด 24 ชั่วโมง โอ้โห ตาแรกของเราเนี่ยก็เกิดฝั่งใกล้เขื่อนเลยนะเพื่อนๆ แบบนี้เนี่ยก็เข้าทางเราเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเนี่ยจะมาดักเขื่อนกับทางเขากระดูกนะครับทุกคน เพราะว่าที่เทอร์มอลเนี่ยเขาเล่นกันอยู่แถวๆนี้นะคะทุกคน ถ้าใครที่เล่นเซตธรรมดาแล้วอยากจะมาดัก T7 เนี่ยแนะนำให้มาดักตรงเขื่อนแล้วก็เขากระดูกนะคะทุกคน
Okay.
ไงอิงมามาเอามาแฟ
จุดตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเกรียนเลยนะเพื่อนๆ
ใช่พี่
เพราะว่าศัตรูวิ่งมาเนี่ยเขาจะไม่มองด้านบนนะคะทุกคน
จักมัน
เขาจะโฟกัสไปแค่ทางข้างหน้านะครับ
ยังก็แม่
อันแม่ถามคำหนึ่งสั้นๆได้บ่ลูก
ยังเนี่ย
ขึ้นไปหาพ้องบ่
ทุกคนเคยดักจุดนี้ไหมครับ น้องผมเนี่ยมันขึ้นไปยังไงไม่รู้นะครับทุกคน
โอ้วิ่งไปตายครับ
เอาเรื่อง
โอ้ยิงพี่ตาย
12 seconds later.
มันนำหากัน
ตอนนี้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยบอกว่าฝั่งซ้ายทางนู้นเนี่ยมีเสียงศัตรูมานะครับทุกคนไม่แน่ใจนะครับว่ากี่คน แต่ที่แน่ๆเนี่ยคนแน่นอนครับ
ร้อนเลย
ฮันนะตีนี้เนี่ยเป็นงานด้วยนะครับ เขาปาระเบิดเช็ค
อยู่นั่น ไป
โอ้เหี้ยนะบอยแบนด์น็อกสองน็อกหนึ่ง
เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยโดนแล้วนะครับ แบบนี้ต้องวิ่งใส่
อีกตัวนึงเจ็บมาก
สวยเออยิงตายพี่เตยกู
โหเราคิดว่าT7ที่ไหนได้ก็เซ็ตหนูนะครับ
ตาย
โอเค ด้านล่างยังมีเสียงเวฟอยู่นะครับ
ตายไปกี่
น่าจะ2ตัว โอเค2ตัว
ตายไปหนึ่งสอง มันดาวอยู่นั่นน่ะ
เหมือนกับเรา
มันดาวอยู่ไหมมันชุบกันหรือเปล่า
นี่มึงเอือนึงเอือบอมึงเอือบอ
เดี๋ยวเราเนี่ยอ้อมวิ่งไปเช็คด้านล่างดีกว่าเพราะเขาเนี่ยน่าจะโฟกัสแต่ทางด้านบันได
เล่นแล้วพอเลย
ตายบอตายบอหำ
ตายแล้วมั้ง ไม่เหลือซากครับ ไม่เหลือแม้แต่ซาก
กูเดียวกูเกือบตายเมื่อกี้สัตว์กูหน้ามืดเลย วีน
จะเอ็มเคไม่ได้
เออ
เออเอ็มไม่
เออยังคิดขึ้นมา ห่วย ถามอะไรเงี้ยครับ
อืม
เมื่อกี้ด้านซ้ายเราเนี่ยมีเว็บขึ้นอยู่นะครับทุกคนผมคิดว่าน่าจะเป็นศัตรูที่
เดี๋ยวทะลุของเฮีย
เหี้ยวิ่งเข้าไปมันยืนเอ๋ยเลยครับตายแล้ว
ยังเหลืออยู่
เฮ้ยนี่ไงสวยโอ้พี่ไหม
เรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โหแต่ดูเพื่อนเราสิ
เรียบร้อยครับหมดไป
นั่งจกศพสบายใจเลยนะครับทุกคน ดักตาแรกของเราเนี่ยก็ไม่เจอ T7 นะครับเพื่อนๆน่าจะมีแต่เซตโนนะครับรอบนี้แต่ก็ไม่น่าจะโนนะครับดูจาก หมวกแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเซต6หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราลงไปเคลียร์กันดีกว่า
เหี้ยกูอยากหัวมึงเลย
เต้ศพปุ๊กรอพี่เก็บอยู่
นี่ไม้ยิงตายไอ้ไม้ยิงมันตายตัวเนี้ย
ตัวนี้เนี่ยเซต3เซต4นะครับทุกคนแต่ว่าปืนเขาเนี่ยใช้เป็น AUG แต่งเต็มนะครับทุกคนปืนกระบอกนี้เนี่ยราคาตกเป็นแสนนะครับทุกคน AUG เนี่ยค่อนข้างแพงเลยนะครับ
เนี่ย
เลยทำเล่นทำ
ราคาเนี่ยไม่มีตกเลยนะ
งานอยู่ข้างล่างครับตรงกลางเลย บอสเดินมายิงครับ ไปยิงแล้ว เหมือนคนเลย
หนึ่งสโมกว่ะ
บอกบอท
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไปเปิดเซฟจากไหนมาวะมีตังค์5,000เลย
ไปไหน
ตัวนี้เนี่ยใช้เป็นปืน MPX หมวกเป็นหมวก6ปิดหูนะคะทุกคนเป็นสายโยงเกาะ 5โอเคครับถือว่าใช้ได้
แอม ยาวมา 13 เรา ปืนดีตัวด้วยว่ะที่ไม้ยิงนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ปืนยาวๆเหี้ย
เอาละครับหลังจากเราเคลียร์ของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปรอออกกันเลยเพราะว่าไม่น่าจะมี T7 นะครับในรอบนี้
โอเค
และในระหว่างที่เรากำลังรอออกเนี่ยก็มีเหมือนมีศัตรูเนี่ยเข้ามา
เอาก่อน สิ่งเลย
ในเขื่อนนะครับ
ที่ตรงไหนอ่ะ
คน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  คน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 
ถึงกระติกอ่างเลยเหรอครับเพื่อนๆคิดว่าแคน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  พีออฟสยามของเราเนี่ยมาเองเลยนะครับ
แล่นมาหมองออกแล้วพุ่งออกไปข้างนอกเว้ย เอาไปใส่แล้ววะ
วิ่งไปไกลสัญญาณได้แบบนั่นเราวิ่งมาแล้วบอก
มันเข้ามาแล้วมันก็หนีออกไปครับเพื่อนๆไม่รู้มันอยู่ทางไหนนะครับ ชิบหายแล้วไง ถ้าเป็นตัว snipe เนี่ยอันตรายมากเลยนะครับโผล่ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ
นี่หมูหัวนี่
ผมละกลัวเป็น snipe พวก snipe เม็ดเดียว
ปีนออกได้
แหวนปีนออกไป
โอเคผมตัดสินใจแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยออกไปตามล่ามันดีกว่าครับทุกคน
เฮ้ยอะไรวะ
มันต้องอยู่แถวนี้แหละครับเพื่อนๆไม่น่าจะหนีไปไหนได้ไกลเพราะว่าเหมือนเขาเนี่ยจะพยายามแบบว่ามาหลอยยิงตอนพวกผมเนี่ยกำลังจะออกกันนะครับผมคิดว่านะ
ว่ามันอยู่แล้วมันออกไปข้างนอกแล้ว
ไม่ข้างหน้าไม่ข้างหลังก็ข้างหน้าเลยแหละผมว่า
มันบอกว่าละอยู่ข้างล่างมันบ่
เฮีย บอส
เพื่อนร่วมทีมของเราบอกว่าเป็นบอสนะครับ บอสเนี่ยก็คือผู้เล่นที่เข้าแฝง150,000แน่นอนเลยนะครับทุกคน
ไหน
แต่บอสตัวนี้เนี่ยอันตรายมากเลยนะครับ เพราะว่าเลือดเขาเนี่ยจะเยอะกว่า อย่างเรานะครับ เราเนี่ยเลือดน้อยกว่าเขา เขานี่เลือดเยอะกว่าเรานะครับ แล้วเราวิ่งไปฝั่งของเขาอ้อมมาฝั่งนี้ได้ตอนไหนไม่รู้นะครับ โคตรไวเลย เดี๋ยวจะเชื่อนะเพื่อนๆ ตามไม่ทันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนละ โคตรไว โอ้โห วิ่งก็มาหมดตรงนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวขอกินน้ำก่อน
แม่งเหนื่อยยังมึงวะ
มันมีรอยเท้าของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะอยู่แถวนี้แหละผมว่านะ
วิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ย
โคตรแค้นไอ้บอทตัวนั้นเลยนะครับทุกคน ถ้าผมเจอบอทเกมนี้เนี่ย ผมจะซัดให้หมดแม็กเลยนะเพื่อนๆแหม่มาลอยยิงกันได้นะครับ
เกิดแม่งไงปะ
ฟังคลิปไหม
ในรอบนี้เนี่ยเราก็เกิดฝั่งหน้าไฮนะครับทุกคน
จะบวกเลย
ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น map นอตทิสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยรู้ลายเดินนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไปดักเขื่อนกันเหมือนเดิมเลยนะครับ
ตามสูตรกันอยู่เนี่ย
เฮ้ยมาไงวะเนี่ยคนดู โอ้โห ตกใจหมดเลยนะครับ
มึงใครอ่ะ
บอท
คนนะดิ
คนก็มีคนวะ
ตายแล้ว
มีบอทด้วยฝั่งซ้ายน่ะ
ยิบก่อนยิบก่อน ผมยิงเข้าหน้านะพี่
เอาเฮ้ยมันบอทที่ไหนแล้วนั่นมันคน โอ้โห
พอ
ดีนะที่เขาใช้โมซิงครับทุกคน ถ้าผมเจอเซตฟรีแบบนี้ผมปล่อยเลยนะครับทุกคน ไม่เอาอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเซตบัตรไม่ต้องเอาให้เสียเวลานะเพื่อนๆเราเนี่ยมุ่งหน้าไปดักเขื่อนกันได้เลยนะครับ
อย่าลืมระเบิด
เฮ้ย-2เลยเหรอ
ฟรีดิ เอ้า
ว่าแล้วคนที่อยากไปลองโอ้อาโออาตอน
เอา หนักเหรอวะ
อันแม่ถามคำหนึ่งสั้นๆได้บ่ลูก
ยังเนี่ย
ขึ้นไปหาพ้องบ่
พี่ไม้พี่ไม้ ไม้เอ้ย มาแล้วอะไรมา
โอ้โห ถึงขั้นดักจะหลับเลยนะเพื่อนๆ น้องลงทีมของเราบอกว่าศัตรูมาแล้วนะครับทุกคน
ไม่แก้ตัว
นุกคนนุกคนนึกบอดอยู่ มาแล้วยัง
คน
พี่ว่าคนวะ หลายตัวด้วย
เล่นชั้นสองกันใช่ปะ
ไม่ใช่อยู่ชั้นสองตอนเนี้ย
ใช่
เฮ้ยโดนสไน เฮ้ย
เอาตาย
Hello, motherfucker.
โอ้ยกูโดนมาล่อล่อ
อ้าวแล้วน้องผมเนี่ยมันจะกระโดดลงไปทำไม
ยังไม่หมด
ตายกี่ตัววะน่ะ
ครับเนี่ยเอาโหผมก็คิดว่าศัตรูที่แรกซัดไปซะหมดแม็กเลย ดูเหมือนว่าศัตรูเนี่ยยังเหลืออีกคนนึงนะครับน่าจะอยู่ด้านนอกแต่ไอตัวด้านนอกเนี่ยจะเหมือนจะใช้เป็นปืนก๊อกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมฟังไม่ทัน
น่าจะไอตัวที่พี่เห็นนะยิงมัน พี่ยิง ซ้ำไปตัวหนึ่งอะ
อันนี้ว่าตายไป
นะครับเนี่ยแต่เวฟเขาเนี่ยอยู่ด้านนอก
นี่มันนอกตัวนั้น
เดี๋ยวเรารีตัวเนี่ยเดี๋ยวเราไปเคลียร์เขาได้เลยนะครับ เหลือตัวเดียวให้มันรู้ไปนะครับ
มีตัวมีไฟฉายแล้วตัวนึง
ว่ามัน
เดี๋ยว
ไม่รอดแน่นอน
วิ่งออกไปเดี๋ยวตัวสไนเนี่ย
ก่อนอื่นเนี่ยก็ขอดูเซตหน่อยแล้วกันนะครับ ไอตัวนั้นเนี่ยไม่น่ากล้าเข้ามาแน่นอน
คืออะไรแต่ว่า
นี่ตัวนี้โดนผมยิงนะครับเซต5โอ้โห ก็ยังไม่ใช่เซตไนท์อยู่ดีนะเพื่อนๆเป็นเกาะสายโยง5นะครับแล้วก็
ไม่โดน
เบิ่งรีเพย์กำลังย้อนผมเยี่ยมนอก
หมวก มิกกี้เมาส์
เยี่ยมนอกฟังตึงกันเลย
ปืน H4 เขาเนี่ย ก็ยังน่าจะยังไม่ได้ไปบวกกับใครมาเหมือนกันนะครับ น่าจะเจอกับเราตีแรกเพราะว่าเขายังไม่มีอะไรเลยนะครับ
ยังกู เต่าเลย
เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับสังเกตดูดีๆนะเพื่อนๆนี่ไงเขานั่งอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมวิ่งไปชาร์จเลยนะครับ
แล้ว
มันนั่งซุ่มตรงนี้ก็เอา M61 ไปกิน เรียบร้อยครับทุกคน
เฮ้ยไม่เอาหรอก
ย่องมา หูดีจังเนาะ
ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะไม่เจอไนท์เลยนะครับ
ย่องออกมาดิ
ย่องจังที่เขามาเลย
ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวไปดูตาหน้ากันดีกว่านะครับ
ตายปะ
แต่ว่าตานี้เนี่ยเราเคลียร์ของเราก็ไปถอนกำลังกันดีกว่า
ตาย
ไม่น่าจะมีตี้ไหนเนี่ยดันเข้ามาในเขื่อนแล้วผมคิดว่านะ
พี่ เราเพิ่งรู้ว่าสะกดจับความร้อนเห็นรอยเท้าด้วยวะ
เห็นเป็นแดงๆให้เมื่อไหร่
เห็นเป็นสีขาว
ดักในรอบนี้เราได้มาทั้งหมด
ดูรีเพย์ก่อนครับ
563,000 นะครับทุกคน โอ้โหเกิดมารอบนี้ก็เกิดฝั่งเดิมอีกนะครับเพื่อนๆรอบนี้เนี่ยผมจะไม่พลาดนะครับ พยายามมองฝั่งซ้ายไว้ให้ดีนะเพื่อนๆ เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเขามีจุดเกิดใกล้เรานะครับอาจจะมีศัตรูเนี่ยเกิดเหมือนเดิม เมื่อกี้เนี่ยถึงมาก็3ตัวกันเลยนะเพื่อนๆรอบนี้เนี่ยไม่รู้จะมีหรือเปล่า
เฮ้ยมีคนวิ่งมาตายมือตายมือตายมือ ซ้ายซ้ายเห็นปะ
Nope. Nope.
นะ
Nope.
ได้ไหมไอ้เหี้ยไม้โดนแล้ว
Nope.
ไม้โดน
เจอของดีเข้าให้แล้วครับทุกคนตีไหนนะครับ
โอ้ยมาลืมเลยไอ้เหี้ย
ระเบิดไหม
ไม้เหรอวะ เอ๊ะ
ไปใต้เขาใต้เขาใต้เขาหน้าผม
ขวามาสองนะขวามาสอง
ใต้เขาหน้าผมตัวนึง
อุ้ยเหี้ย
47เฮ้ย
ไม่ตายเหี้ยเอ้ย สวย ไหนขาหัว
อุ้ยเอ้ยไอ้หาหัว หลบนี่ไอ้นั่นยิงมาอีก
โอเคครับ น่าจะเหลือตัวเดียว เพื่อนเราล้มนั่นเดี๋ยวเราดึงเพื่อนเราก่อน
มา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ใจแข็งยังหลุด เอาเหี้ยโดนตัวไหนลูดขา มีลูดขาด้วยเหรอ ล็อกอย่ามาล็อก ยังโดนเหมือนกันนะ อย่างล็อก
ยังไม่ยินเลยโดดมาตั้งเอง
ไอ้เหี้ยตอนแรกก็อยู่ด้วยกันแล้ว
ไปฟรีมันเนี่ย
หายพอเข้ามาไอ้เหี้ยไปไหนหมดไม่รู้กู
พี่ฟรีไหมตัวเนี้ย
ฮะ
ที่ยิงมันฟรีไหมตัวเนี้ยมันยิงผมอยู่เนี่ย
ตัวไหน
MK
จะเหลือไม่เหี้ยมันยิงกับกู เดี๋ยวปะ
เดี๋ยวเราผ่าตัดเสร็จเนี่ยแล้วเราวิ่งชาร์จกันเลยนะครับ
มาแล้ว
มาละ โดน ไงโดน มาอย่างเงี้ย หวานมาละ
เรา M61 นะเพื่อนๆมายังไงก็ล่วง
น้อย
มันขึ้นไม่ได้
สองตัว
เฮ้ยอีกตัวนึงสองตัว ไอ้เหี้ยขาหัว
เอาเฮ้ยด้านบนมันมาจากไหนอีกอะเพื่อนๆต่างก็มีนะ
เหี้ยไหนขาหัว
ไป
ชิบหายละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตีใหม่
โอ้โหเล่นยากละดูตี้ใหม่
ชิบหายแล้ว
ตีใหม่ เฮีย เฮีย
ผมลองรายงานไปแล้วนะเพื่อนๆสรุปเขาเป็นโปรนะครับ ผมว่าแล้วทำไมเขาแลรู้เยอะนะครับทุกคนโคตรเนียนไปเลยนะครับ ยิงT7ได้เนี่ยก็ด้านเป็นโปรอีกนะเพื่อนๆโคตรเซ็งเลยนะครับโอ้โห เล่นโปรเนี่ยก็บอกได้คำเดียวนะครับว่าทำไมถึงเล่นก็กากนั่นเองนะครับเพื่อนๆไม่อยากจะพูด โคตรเบื่อเลยครับถ้าเจอโปรเนี่ยเสียอารมณ์ แล้วในตานี้เนี่ยเราก็เกิดค่อนข้างไกลมากเลยนะเพื่อนๆกว่าจะไปถึงเนี่ย พายุก็ค่อนข้างแรงอาจจะโดนT7เนี่ยซอยกระบาลก่อนที่ถึง เขื่อนอีกนะทุกคน
ว่าแล้ว
ว่าแล้วไงครับทุกคนT7อยู่ด้านหน้าเรานะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่ากี่คน ตานี้เนี่ยผมช่วยเพื่อนไม่ได้แน่นอนนะครับทุกคนถ้าผมลุกไปจังหวะนี้เนี่ยผมโดนยิงแน่นอน เอาเป็นว่า เรารอจังหวะที่เขาวิ่งผ่านแล้วเราลุกยิงเขานะครับ ไม่น่ารอดว่ะเพื่อนๆผมว่า แต่เจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแนะนำให้นิ่งๆไว้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า พายุค่อนข้างแรงและศัตรูเนี่ยก็ไม่รู้จำนวนเนี่ยนะครับว่าเขามีทั้งหมดกี่ตัว
ไม่แต่
ตัวนี้น่าจะไม่ไหนนะเพื่อนๆไอตัวไหนเนี่ยวิ่งเข้าไปด้านในแล้วนะครับโอเคครับวิ่งใส่เลยครับจังหวะนี้ ขืนอยู่ข้างนอกเนี่ย
เล่นอะไรเงี้ยระวังระวัง
โดนเขายิงตุยแน่นอน
ต้องเล่นแรงไหม สวยสวย เพื่อนเพื่อนเก็บไหนก่อนมันมีทนายอยู่นะ มองมองมอง
ไปดูนะ ไป ดูก่อนว่ายิงได้ไหม
โอ้โห เจอตี้ใหม่ครับทุกคน โอ้โห เซ็งเลย โอ้โห ยังดีนะครับเพื่อนๆ ที่ผมได้ไนท์ถ้าผมไม่ได้ไนท์เนี่ย ผมร้อนยิ่งกว่านี้อีกนะครับทุกคน โคตรเซ็งเลยนะครับ อ้าวเฮ้ย อีกตัวนึงก็ไนท์ครับทุกคน โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้ที่แรกผมมองมันเหมือนมันไม่ได้ใส่ไนท์อะทุกคน เหมือนมันบั๊กอะเดี๋ยวผมให้ดู ไอตัวนู้นอยู่ไกลกว่าหัวแหลม ไอตัวนี้อยู่ใกล้กว่าหัวไม่แหลม ผมก็คิดว่าไนท์ตัวเดียว